Yarani Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kami wakil daripada Madrasah Al-Qur'ani Witya Lorong 2 Kedai Lama Jala Kami ingin menyampaikan sebuah nasyid yang bertajuk Wajah Suci Wajah suci itu tidak berdosa Mengapa dia dibiar begitu saja Sedih pilu menatap rupanya Kau terdampar Dúlò bò yiná àbódún. Tiada simpati tubuh kecil itu mau dihargai di Tersasar tujuan ini

La alhamdulillah syukur kita kepada Allah ucap la alhamdulillah syukur kita kepada Allah selawat ke atas nabi Muhammad ya Rasulullah selawat ke atas nabi ya Rasulullah سكن وبالله التوفيق والهدايه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้องๆที่น่ารักน่ารักนะครับจากโรงเรียนกุรานีนะครับที่ได้มานาชีให้กับพวกเราถึง2เพลงด้วยกันนะครับเพลงแรกเกี่ยวกับเรื่องของบุญคุณของคุณแม่นะครับแล้วก็เพลงที่สองสั้นๆนะครับก็เกี่ยวกับการสรรเสริญนรลักษุภานอวตารแลอวนะครับก็คงจะเป็นการไม่เสียเวลาเลยนะครับเราก็ต้องขอพาพี่น้องนะครับพบกับวงเดอะมุนชีเดมุนชีซึ่งตอนนี้มาเตรียมพร้อมแล้วนะครับก็ ขอเรียนเชิญเลยแล้วการเ,เลยครับขอเรียนเชิญครับ Bismillahirrahmanirrahim. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami kumpulan The Munshid. Alhamdulillah. Ya alhamdulillah yang mana Allah Subhanahu taala tahu umat kita akan uh, bersamakan di malam yang mulia ini okay. uh, dan insyaallah kita bersama-samalah uh, berdoa uh, semoga kita bersama di dalam bulan Ramadan y ่ n g mulia yang berkat akan datang beberapa hari lagi ya i n s y a a l l ครับก็พวกเราเดมอนชีนะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมงานประตูสู่ร a m a d a นะครับซึ่งเป็นหลายครั้งแล้วนะครับที่ได้มาร่วมงานนี้แล้วก็วันนี้เรามีบทเพลงใหม่ๆนะครับที่จะมามอบให้กับท่านผู้ชมกี่เพลงได้ฟังนะครับกี่เพลงครับก็เอาวัน3เพลงครับแล้วก็เพลงนี้ผมเชื่อว่าบางคนก็เคยฟังมาแล้วนะครับก็ทำดีละเราลงใน YouTube ไป คนดูแป๊บเดียวเป็นจำนวนมากนะครับก็อ,อนาชิตต่อไปนี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับคุณลักษณะที่ดีของมุสลิมสิบประการนะครับครับก็อยากให้ทุกคนอัตนะหนักในบทเพลงที่พวกเราจะร้องต่อไปนี้ก็คือ,อคุณลักษณะที่ดีสิบประการของมุสลิม <c oughs> เชิญรับชมรับฟังใ <c oughs> นเดืนนี้ครับ นี่คือกุณลักษณะที่ดีของมุสลิมสิบประการจงจำเอาไว้ให้มากแล้วจำตามความประสงค์จะเกิดกับเธอ ไม่อยากกินอะไรใช่ไหมใครใครก็ทำได้อย่างนี้เพียงเอาศรัทธาที่เธอและฉันมีเป็นแรงพลังพากันเป็นมุสลิมอย่าเป็นเพียงแค่นนามจงดินตามวิถีที่ส่องโกเกิดเป็นมุสลิมอย่าเป็นเพียงมุสลิมแต่จงเป็นมุสลิม ศรัทธาทิ้งแท้ไม่สันคลอนสองอิบาดารกต้องตามแบบอย่างสร้งดงามจันยามารียกเคสีรับรู้สติปัญญาล้ำลึกรักษารบบเียวิษในบอกจะมุ่งไว้อาชี ก็บสุขภาพแข็งแรงแต่นาใจตัวเองัดเก่าเก่บงบริหารเวลาข้อศอจำไว้นะสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่น นั่นคือคุณลักษณะที่ดีของมุสลิมสิประกันจงจำเอาไว้ให้มันและทำตามความเส็ิฐจะเกิดกับเธอ ไปเลยยาเชิญอาไรใช่ไหมใครใครก็ทำได้อย่างนี้เพียงเอาสทธาที่เธอเราฉันมีเป็นรงพลังพักด้วเกิดเป็นมุสลิมอย่าเป็นเพียงแค่นินามจงเดินตามวิธีที่สมบูรณ์เกิดเป็นมุสลิมอย่าเป็นเพียงมุสลิมแต่จงเป็นมุสลิมที่ดี สัทธาทิ้งแท้ไม่สันคลอนสองอีบาดาถูกต้องตามแบบยาสามงุดงามจจนยามารยา,รยาข้สศิราปรูส้สติปัญญาลำเลียงภารกสาระเียบวีในจงเอไว้อาชีพการงานดีเจ็บสุขภาพเจแข็งแรงไป จำนาจ้าใจตัวเองก้าวเก่งบริหารเวลาขอสิบจำไว้นะสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่นหนึ่งภาษาคาถาแึงแท้ไม่สั่นคลอนสองอีบาดาถูกต้องตามแบบอยา่างสามงดงานจัญยามารยาขสิรอบรู้สติปัญญาลา้งเลิศหารักษาระเบียบในผมจำไว้ อาชีพกานเงินดีเจ็บสุกขบาพแข็งแรงแต่ชุนน่าใจตัวเองข็อเก่าเก่งบริหารเวลาข้อสิบจำไว้นะสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่นโอเคอัลฮัมดุลิลลาห์อันนี้งป็นบทจุสิบประกาณของมุสลิมโอเคนรามต่อันสักครั้แล้วเพลงต่อไปก็คือก็เพลงนี้จะมีเนื้อหาสื่อถึงการ ปทางเดียวกันนะครับซึ่งแต่ละคนก็มาจากที่เดียวกันแล้วก็ต้องกลับสู่รูปที่ปลายทางเดียวกันนั่นก็คือกูโบนั่นเองไม่ว่าเราจะรวยหรือว่าจะจะหล่อหรือว่าจะมุสลิมมากก็จะสวยหรือว่าจะอะไรก็ตามบนโลกใบนี้แต่ในที่สุดแล้วพวกเราก็วะอิเลฮิตุรจาอุนโอเคกลับไปกับอัลลอฮฺสุบะฮ์ร์รานานาเดชทุกคนอยาอินชาอัลลาห์อันตริมาลาจากบัดดี้กามีปายทางปลายทางเดียวกันอันตริม สิ่งเหล่านั้นจะตามติดตัวจะเศรษทีมั่มีหรือยากจนจะขัดสนหรือขขงยัดใหญ่โตปลายทางเดียวกันคือกูบอเงินทองมากไม่กลายก่อบ้านช่องใหญ่โต ภาพยศที่ดูก็ก็ไม่อาจช่วยอะไรไม่อาจช่วยอะไรแผ่นไม้กระดานไม่กี่ศอกกับป้า ช่วยเราไม่มีใครนอกจากอามาลอิบาดะดที่ทำไว้ตอนที่ยังหายใจเท่านั้น

แผ่นดินจะโอบกอดกายนาเก็ยอออกไปหากอมาอีบาดัดไม่มีในขบวจะขับขับฟุมแรงจะรุมแทะแผ่นดินจะปีบอัดเข้ามาใครคือพระเจ้าของเจ้า ใครคือศาสดาของเจ้าอะไรคือศาสนาของเจ้าไม่มีทางที่จะตอบออกไปแผ่นไม้กระดานไม่กี่ศอบกับผ้าสีขาวไม่กี่ชิน้นพื้นที่ดิดนไม่กี่ว่าเจ่านั้นลึนาที่เป็นของเราจะไม่ ช่วยเราไม่มีใครนอกจากอามาลอีบาดะที่ทำไวไ้ตอนทียงหา,ายใจแผ่นไม้กระดานไม่กี่ซอนกับผ้าสีขาวไม่กี่ชิ้นพื้นที่ในดินไม่กี่วัน

และอนาชิตอย่างที่ akhir นั่นคืางประกาศจุดประตูรำมัอนด้วะครัอาบุษม e ก็มาด้วยนามม m เ a ลีนด้วยนะคร e ก็อนาชิตต่อไปนี้เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเราแล้วก็สดๆร้อนๆนะครับซึ่งได้มาเมื่อเช้านี้เองครับแล้วก็พวกเราก็ได้ซ้อมกันเต็มที่เพื่อจะมาร้องในคืนนี้ในคืนนี้ประตูสู่รำมดอนครับเชิญรับชมรับฟังบทเพลง

สำคัญและประเสริฐกว่าเดือนใดๆประตูสวรรค์จะเปิดและประตูนรกจะถูกปิดไปใช้ตอนมาร้ายจะถูกล้ามไว้ไม่ให้ล่วงลูกล้านอาดัมเป็นเดือนแห่งความโปรดปรานและเป็นเดือนแห่งความ อภัยอามหรอาอิบาดาหได้ไดล,ละปุลปนเจะุปงมพูงจะเกิดคื้นไลและทูกัดขึนแห่งเกียรติยศในสิบคืนสุดท้ายจะเกิดในคืนใดคืนหนึ่งราทที่ทินอดในเดือนนี้ ตามพระบัญชาของผู้อภิบาลชำระลางผิดต่างๆทั้งในร่างกายและหวัวใจการถือิ้นอดลดอารมณ์กิเลสตัณหาและความอยากเห็นทุกสิ่งที่กําหนดไว้ลุวนแต่มีคุณต่อตัวเรา

รกิเลสตัณหาและความอยากใ,ใครทุกสิ่งที่ทำนดดว้ล้วนแต่มีค<ม>ุณต่อตัวเรารอ้รองรอ้อให้ความประเสริฐ ไม่ไั้พิสูจ์สัท่าเป็นที่ใหญ่เดินได้ควาโปรดปรานออมาได้ความพิ ก็ก็ขอมาอัพด้วยนะครับถ้ามีผิดพลาดเพราะพวกเราก็พยายามซ้อมเต็มที่เลยครับครับผมแล้วก็ก็สุดท้ายนี้ก็จะฝากผลงานของพวกเรานะครับแล้วว่าคนที่จะสนับสนุนพวกเราสามารถสนับสนุนได้แล้วครับแล้วก็นิตยสารของพวกเราก็มีอยู่หน้าตอนนี้นะครับใครที่จะสืบหาข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเดอะมุนชิดก็สามารถไป หาได้นะครับที่บูธ One Nation นะครับแล้วก็แจกฟรีด้วยนะครับโอเคครับดูเจอคกุมูลอคอยรอนนะครับน้องๆจากวงเดอะมูนชี t นะครับครับผมเอาละครับที่ขอน้องๆอยู่ตรงนี้แป๊บอ่ะขยับไปนิดนึงขับกลๆนิดนึงที่ผ่านมาเนี่ยเราถามหาเอ๊ะเดี๋ยวเดอะมูนชีตมีสี่คนเหรอไม่ใช่นี่เดอะมุมวังโอเคครับ นะครับที่ผ่านมานะครับพี่น้องเราถามหาถึงสิ่งที่จะมาทดแทนในสิ่งที่มันมันผิดหลักการศาสนามาโดยตลอดเพลงดนตรีทั่วไปนั่นแหละใช่เราสังคมมุสลิมเราเรียกร้องเรื่องนี้มานานแล้วนะครับว่าเฮ้ยทำไมมุสลิมถึงฟังเพลงทําไมถึงฟังในสิ่งที่เป็นปฏิกูลต่อหูต่ออิมานต่อหัวใจของเรามากมายนะครับฟังเพลงสติงมั่งฟังเพลงนู้นเพลงนี้มั่งนะครับแต่เราปรากฏว่าเราไม่ได้สร้างในสังคมของเราเนี่ยซึ่ง ซึ่งอะไรที่มันจะมาแทนที่สิ่งเหล่านี้แล้วมันถูกต้องตามหลักการศาสนาหลายๆคนบอกว่าอันนี้ไม่ได้ฟังเพลงนี้ไม่ได้ลูกทุ่งสตรงิงอะไรไม่ได้แต่ไม่มีอะไรไปแทนไม่มีตัวเลือกให้ใช่แต่ตอนนี้ณนะวันนี้เรามีแล้วเรามีแล้วแต่บางครั้งนี่ขอขอถามนิดนึง่งขอแนะนําตัวนิดนึงแนะน,นําตัวนิดนึงครับอัส,สลามอะลัยกุมไซยาอัซมีเบนอิบรอฮิมาจากจายา Ya, ya, saya, saya Merwan daripada Nago. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana uh, akhukum billah uh, Abdul Mubin bin Idris bin Yunus bin Hussein. Allah uh, <laughs> <panye> lah. <laughs> ya du sekarang duk di duk du belajar di kalau uh, madrasah Ar-Rahmania. Seru na nama gabus sak ni? Abdul Mubin. Abdul Mubin. Ya. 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 Okey. Okay. Ya saya nama nama saya Furkon. Ah. Uh. Furkon kalau saya sekarang ada ราชดีมหานาถตุลลุมจาลาตโรไปนี้พัฒนาวิทยาจาลาโอเคครับผมมีคําถามคําถามเดียวครับขอคนเดียวก็ได้คือเวลาเราฟังเนี่ยผมบางทีอาจจะไม่ไม่เป็นนะนะอาจจะแย่งพอฟังแล้วมันเหมือนเสียงดนตรีจริงๆแล้วซสาว์ที่เราได้ยินเนี่ยมันเสียงอะไรเสียงแคปเปล่านะครับจากแคปเปล่ายังไงปากจากปากของผู้แต่งคือทําเสียงของมนุษย์ของเราเองนี่แหละแต่ทําให้เหมือนเสียงเป็นจังหวะถูกไหมเพราะว่าพี่น้องหลายๆคนอาจจะสงสัยเหมือนกัน นี่ทำดนตรีห <row> ร <think ina> ือเปล่าม <jak> <remember> ีเสียงบุงเสียงเบสล้องได้นัสดต้องใช้เวลาในการในการสรางโอเคครับยังไงก็คล้ายๆกันกับของใบยินุนนั่นแหละใช่ฉะนั้นพี่น้องก็คงจะคุ้นเคยในในในอนาชีตอะคาเปล่าอย่างนี้มาก็พยายามจะสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะมาทดแทนเพลงที่มีดนตรีนะครับแล้วก็ซิงเกิลนี้จะออกอัลบั้มเมื่อไหร่ครับ เป็เรื่องนี้เรื่อยๆทำเรื่อยๆก็ทำไปเรื่อยๆนะครับก็ตอนนี้ผ่านไปแล้วสามเพลงแล้วก็ลงยูทูปไปแล้วสองเพลงฉลองนะครับพี่น้องช่วยกันสนับสนุนเยาวชนบ้านเรานะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณยจซาคุณคุณค่อยรอนนะครับเดิมมุนชิดนะครับรายการต่อไปครับคุณฤทธิ์คุณมารวานขอขยับไปนิดนึงเดี๋ยวให้น้องๆได้จัดโต๊ะให้อาจารย์ซึ่งต่อไปนี้อ่ะผมอยู่ฝั่งนี้